พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 9 เรื่องการเปรียบเทียบปริมาตรและความจุเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง และลิตร จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกขั้นตอนการเปรียบเทียบปริมาตรและความจุได้ 2. เปรียบเทียบปริมาตรและความจุเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง และลิตรได้ 3. ใช้เครื่องวัดที่เป็นหน่วยมาตรฐานได้ 4. รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระการเรียนรู้การเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้งหรือของเหลวสองสิ่ง เป็นการบอกว่าปริมาตรของของแห้งหรือของเหลวใดเท่ากันมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากัน อยู่เท่าไร อาจมีหน่วยเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง หรือลิตร เด็กๆหยิบแบบบันทึกคำตอบ กิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่ 64 เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลหารกันเลยนะคะ
ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 ข้อที่ 9 ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 10 ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ
เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องและบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้การเปรียบเทียบความจุของภาชนะ เด็กๆมาเปรียบเทียบความจุของภาชนะกันนะคะ จากภาพ เหยือกน้ำนะคะ มีความจุ 3 ลิตร กาน้ำมีความจุ 2 ลิตร ดังนั้นเหยือกน้ำมีความจุมากกว่ากาน้ำ เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันต่อนะคะ เด็กๆมาเปรียบเทียบความจุของภาชนะกันต่อนะคะ กะละมังมีความจุ 3 ลิตร ถังมีความจุ 4 ลิตร ดังนั้นกะละมังมีความจุน้อยกว่าถัง เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันต่อนะคะ เด็กๆมาเปรียบเทียบความจุของภาชนะใบที่ 1 กับภาชนะใบที่ 2 กันนะคะ ภาชนะใบที่ 1 จุได้ 3 ช้อนโต๊ะ ภาชนะใบที่ 2 จุได้ 6 ช้อนโต๊ะ ดังนั้นภาชนะใบที่ 1 มีความจุน้อยกว่าภาชนะใบที่ 2 เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันต่อค่ะ เด็กๆมาเปรียบเทียบความจุของภาชนะกันต่อนะคะ ขวดใบที่ 1 มีความจุ 8 ช้อนชา ขวดใบที่ 2 มีความจุ 7 ช้อนชา ดังนั้นขวดใบที่ 1 มีความจุมากกว่าขวดใบที่ 2 เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันต่อนะคะ ภาชนะใบที่ 1 มีความจุ 1 ลิตร ภาชนะใบที่ 2 มีความจุ 2 ลิตร เมื่อทำการเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ ภาชนะใบที่ 1 มีความจุน้อยกว่าภาชนะใบที่ 2 เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันต่อนะคะ ภาชนะกอไก่มีความจุ 3 ลิตร ภาชนะขอไข่มีความจุ 2 ลิตร เมื่อทำการเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ ภาชนะกอไก่มีความจุมากกว่าภาชนะขอไข่ มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้งหรือของเหลวสองสิ่ง เป็นการบอกว่าปริมาตรของของแห้งหรือของเหลวใดเท่ากันมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ อาจมีหน่วยเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวงหรือลิตร เมื่อเด็กๆนะคะทำภาระงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อชั้นเลขที่ ส่งภาระงานให้คุณครูในห้องเรียนออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีค่ะ